โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาอยู่กันในหัวข้อของการหาเงินนะครับ หรือว่าทำยังไงให้เรามีเงินเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ เท่าที่มีวิธีทำตอนนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเพิ่งเปิดเกมนะครับ แล้วก็เพิ่งอัปเดตมาเนี่ยยังไม่ถึง major update ครั้งแรกด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการณตอนนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต แต่เอาเป็นว่าณวันที่อัดคลิปวิดีโอนี้ณวันที่ลงวิดีโอนี้ ตอนนี้ยังมีวิธีประมาณนี้ในการหาเงิน และยังสามารถใช้ได้อยู่นั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องของ Daily แล้วก็ Weekly นะครับ ให้เรากดปุ่ม อี เอส ซี ขึ้นมา แล้วก็กดไปที่ Tasks and Quest นะครับ แล้วก็กดไปที่ Tasks ตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของทั้ง Side Quest แล้วก็ของ Daily Quest นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเล่นมาถึงสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยจะสังเกตว่า Main Quest กับ Side Quest เนี่ยมันก็คิดว่าน่าจะหมดกันทุกคนแล้วนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่หมดสามารถกดตัว N บนแผนที่นะครับ หรือว่ากดดูบน Minimap ได้นะครับว่ามีรูปจดหมายขึ้นอยู่ตรงไหนบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้ายังถ้ายังมีรูปจดหมายขึ้นอยู่ลักษณะอย่างเงี้ยก็ให้วิ่งไปรับได้นะครับ แต่อันนี้มันเป็น quest อาชีพนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยไปทำทีหลังนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเอาเป็นเนื้อเรื่องหลักให้เต็ม แล้วก็เอา side quest ที่มีเท่าที่เลเวลถึงตอนนี้ให้เต็มก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถได้เงินมาจำนวนหนึ่งนั่นเอง ต่อมาก็คือเรื่องของ Daily Quest นะครับ หรือว่า quest ประจำวัน ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมี quest ประจำวันมาให้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมทำเสร็จไปแล้วนะครับ ก็จะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเงินมาให้ด้วยจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็เรียกว่าเร็วกว่าฟาร์ม monster แน่นอนนะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของ Weekly นะครับ ซึ่ง Weekly เนี่ยตรงเนี้ยเขาก็จะมีเขียนอยู่นะครับว่าจะให้ทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอย่างอันนี้ก็จะเป็น Clear Urgent Quest หนึ่งครั้ง ก็จะได้มาทั้งหมด หนึ่งแสนเลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของพวกเอ่อ Limit Time ตรงนี้ครับ บางทีมันก็จะเป็น quest ที่ให้พวกเงินให้พวก เอส จี เหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยก็สามารถตามมาทำตามมาเก็บกันได้นะครับ โอเคนะครับ quest ผ่านไปแล้วนะครับ ส่วนต่อไปก็คือส่วนของ Red Box นะครับ หรือว่ากล่องสีแดง ซึ่งไอ้เจ้ากล่องสีแดงหรือว่ากล่องแดงเนี่ยมันจะมี drop อยู่ตามแผนที่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปเปิดเพื่อนะครับ เพื่อเอาของนะครับ หรือว่าตามล่าหาอุปกรณ์หาไอเทมด้านในได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างสุ่มพอสมควร แต่ถ้าถามว่าข้างในส่วนใหญ่เวลาตีไปแล้ว มีโอกาสที่จะเป็นเงินไหมแน่นอนว่ามีนะครับ แล้วบางทีมีเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วย ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการหาเงิน แล้วก็จะสามารถได้ quest เก็บกล่องแดงด้วยนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวของกล่องแดงนะครับ มันจะต่างกับกล่องเขียวแบบนี้ ถ้ากล่องเขียวแบบนี้เนี่ยจะมีการ spawn อยู่ตลอดนะครับ ซึ่งเจ้ากล่องแดงเนี่ยจะแตกต่างกันตรงที่มันจะไม่มีทางเกิดแล้วก็ไม่มีทาง spawn แล้วนั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้ากล่องเขียวตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดเรื่อยๆนะครับ ส่วนกล่องแดงเนี่ยเกิดแล้วเกิดเลยมีเท่าไหร่ก็คือถ้าตีณจุดนั้นไปแล้วณจุดนั้นก็จะไม่เกิดอีกแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ก็คือ location ในการหาเจ้าตัวกล่องแดงเนี่ยให้ครบทั้ง map นะครับ แล้วก็รวมถึง Resource แล้วก็ Material ต่างๆด้วย ก็สามารถลงไปดูได้ที่ใต้ description นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ปักหมุดเอาไว้ให้นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือส่วนของไอเทมนะครับ อย่างตัว Alpha Reactor ซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนแรกผมก็พยายามหาข้อมูลนะครับว่ามันจะเอาไปทำอะไรได้ในอนาคตหรือเปล่า เพราะว่ามัน drop ไม่เหมือนกันสักครั้งเลยนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะลำบากมากๆ เนื่องจากว่ามันมีจุด drop ไม่ตายตัว แต่เท่าที่รู้นะตอนนี้เนี่ยตัวของ Alpha Reactor เนี่ยตอนนี้ยังไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถเก็บแล้วก็ดองเอาไว้แล้วก็เอาไว้ขายได้อย่างเดียวเลยนะครับ หรือว่าจะไม่ดองก็ได้ครับ ได้ได้มาแล้วก็ขายเลยได้มาขายเลยก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยสามารถขายได้เป็นเงินจำนวนหนึ่งเลยครับ ซึ่งมูลค่าของมันต่อหนึ่งก้อนเนี่ยก็เท่ากับ สามพันห้าร้อย เลยนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเก็บได้ทุกวันเลยนะครับ ซึ่งจุด spawn หรือว่าจุดเกิดของมันเนี่ยจะไม่เหมือนกันสักวันเลยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างทำให้สาย gliding หรือว่าสายฟาร์มเนี่ยค่อนข้างจะลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราต้องหาจุดใหม่ทุกๆวัน แล้วก็ไม่มี pattern หนึ่ง pattern สอง pattern สาม ด้วยนะครับ มันจะเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆทุกวันสุ่มไปเลยนะครับ เป็นไดอารี่เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวของ Twitter เอาไว้ให้นะครับ ก็จะเป็น Twitter ของ Account Account หนึ่งนั่นแหละ เขาก็จะช่วยบอกนะครับว่า Alpha Reactor ในแต่ละวันเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง เราก็สามารถไปตามเก็บตามจุดต่างๆที่เขาแจ้งเอาไว้ใน Twitter ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโพสต์อัปเดตทุกวันอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมรับประกันได้ว่าของจริงแน่นอนนะครับ ยังไงก็ลองลงไปดูที่ description ได้ครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว Alpha Reactor เนี่ยก็ค่อนข้างขายได้พอสมควรเลย ซึ่งแต่ละวันเนี่ยเอาจริงๆมันก็มีประมาณสัก เก้า อันถึง สิบห้า อันประมาณนี้นะครับ เท่าที่สังเกตมา ซึ่งก็มันจะได้เงินก็อยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งแล้วกัน ถ้าใครว่างๆเนี่ยก็สามารถไปดู Twitter ดูโพสต์ล่าสุด แล้วก็ลองไล่เก็บของแต่ละวันดูได้ครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนช่วยในการหาเงินได้ดีเหมือนกัน ส่วนต่อมานะครับก็คือส่วนของการฟาร์ม PSE Burst ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างได้ของนะครับ แล้วก็ได้ไอเทม แล้วก็ได้เงินเนี่ยค่อนข้างดีอยู่เหมือนกัน แต่เอาจริงๆก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถหาเงินได้นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมจะขอแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับ ก็คือการฟาร์ม PSE Burst แบบห้องสุ่ม แล้วก็การฟาร์ม PSE Burst แบบปาร์ตี้ครับ ซึ่งผมจะขอพูดถึงแบบแรกก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือการฟาร์ม PSE Burst แบบห้องสุ่ม ซึ่ง PSE Burst เนี่ยมันก็จะได้มาก็ต่อเมื่อการที่เราตี monster ไปเรื่อยๆนะครับ จนหลอดด้านซ้ายบนเนี่ยเต็ม มันก็จะขึ้นเป็นหลอดเต็มอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น PSE Burst หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี monster spawn ออกมา แล้วก็มีไอเทมตกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราฟาร์มแบบห้องสุ่ม หรือว่าห้องที่เราเข้ามาแบบสุ่มๆแบบไม่รู้จักใครเลยเนี่ย เราสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ โดยการวิ่งตามกันไปที่ตัว E แล้วก็ตัว T จนกว่าจะเกิด PSE Burst นั่นเองครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับก็คือการฟาร์มห้องแบบปาร์ตี้เราก็จะสังเกตว่าจุดตัว E เนี่ยอยู่ตรงนู้นนะครับประมาณร้อยกว่าเมตร แต่ว่าจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยมันไม่ใช่จุดตัว E และเป็นจุดตัว T แต่ก็ยังมี monster เกิดอยู่ นั่นหมายความว่าเราสามารถไม่ต้องฟาร์มตามจุดก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะฟาร์มแบบอิสระ หรือว่าฟาร์มแบบฟรีสไตล์เลยก็ได้ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะเป็นวิธีการในการลดระยะเวลาการเดินทาง ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยบางทีมันก็เร็วกว่า แล้วก็บางทีมันก็ช้ากว่านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า monster ที่เจอนะครับว่าจะเจอเร็วเจอช้าขนาดไหน แต่ซึ่งการฟาร์มแบบปาร์ตี้แบบนี้เนี่ย ถ้าเราดวงดีๆหน่อยเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราทำ PSE Burst ได้ค่อนข้างเร็วกว่าห้องแบบสุ่มนะครับ หรือว่าเร็วกว่าการที่เราวิ่งไปตามตัว E แล้วก็ตัว T นั่นเอง การใช้วิธีในการฟาร์มแบบฟรีสไตล์หรือว่าการฟาร์มแบบสุ่มไปเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจปุ่ม Quest หรือว่าไม่ต้องสนใจตัว E แล้วก็ตัว T นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะใช้ได้เฉพาะปาร์ตี้นะครับ เพราะว่าเราต้องคุยกันก่อนว่าเวลาเราฟาร์มเนี่ยเราจะไม่เดินตามจุด E จุด T นะ เราจะเดินตามเฉพาะจุดที่มี monster เยอะๆเท่านั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ช่วยร่นระยะเวลาไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่งถามว่าเอาจริงการฟาร์มได้มาทีละ สิบห้าถึงสิบ บาทต่อตัวเนี่ยมันเยอะไหมต่อชั่วโมงนะครับ เอาจริงผมเคยคำนวณก็ตกอยู่ที่ประมาณชั่วโมงละประมาณสัก สองหมื่น ถึง สามหมื่น นะครับ แต่เอาจริงๆก็ไม่ไม่ค่อยถึง สามหมื่น เท่าไหร่ครับ เป็นประมาณหมื่นต้นๆเนี่ยแหละครับ หมื่นต้นๆ หรือว่าถ้าเยอะหน่อยก็อาจจะสัก หมื่นห้า สองหมื่น อะไรแบบนี้นะครับ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือจะเป็นเรื่องของไอเทมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถขายไอเทมจากการ drop เมื่อกี้ได้นะครับ อย่างเมื่อกี้ผม drop มาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ผมก็กดขายได้นะครับ สังเกตว่ามันก็จะได้เงินมาจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็จะไปเพิ่มในการฟาร์ม monster ของเราได้ ฟาร์มไปแล้วก็ได้ไอเทมมาแล้วก็มากดขายนั่นเองครับ ซึ่งถ้าอันไหนใช้เราก็เก็บไปใช้ ถ้าอันไหนไม่ใช้เราก็ขายได้นั่นเองครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือการฟาร์มไอเทมแบบ rank หนึ่งนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าเราจะมาฟาร์ม rank หนึ่งทำไมใช่ไหมครับคำตอบก็คือเราสามารถจบมอนได้ภายในแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ฮิตเท่านั้นเอง เพราะว่าเลเวลเราเยอะแล้วของเราก็ค่อนข้างจะตันกันหมดแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราจบ monster ได้ไวขึ้น เมื่อจบ monster ได้ไวขึ้นเนี่ยเราก็จะได้รับไอเทมที่มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งไอเทมหลักๆในการฟาร์มที่นี่นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของพวกโซหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Lord Augment นะครับ ซึ่งซีรีส์ที่เจอตกบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นพวกซีรีส์โซนะครับ ก็จะสังเกตว่าผมตีแค่ หนึ่งถึงสอง ฮิตเท่านั้นนะครับ monster ก็ตายแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างเร็วกว่าการฟาร์มแบบ rank สอง หรือว่าการฟาร์มแบบ map เก็บเลเวลที่เลเวลเท่ากันมากๆเลยนะครับ ยิ่งถ้ามาฟาร์มแบบแมกนัสเนี่ยก็จะเจอแต่ monster เลเวลห้าเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถจบมอนได้ภายในแค่การตีไม่กี่ครั้งเท่านั้นเอง นอกจากเงินที่จะได้พอๆกันแล้วนะครับ ก็คือตัวละประมาณ สิบ สิบห้า บาท แล้วก็ ยี่สิบ บาทนะครับ สิ่งที่จะได้ต่อมาก็คือในส่วนของหลอด Augment นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ค่อยๆดูนะครับว่าอันไหนมันมีราคา เราก็ค่อยไปโยนขายในตลาดก็ได้ ซึ่งก็มีหลายๆคนเหมือนกันที่ผมรู้จักนะครับ เขาก็มาฟาร์ม rank หนึ่งเพื่อเอาหลอด soul หลอด Augment ตรงเนี้ยเอาไปขายในตลาดนะครับ ก็ค่อนข้างได้กำไรเยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าใครมีพรีเมียมเนี่ยก็เรียกว่าได้สองต่อเลยครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีพรีเมียมตรงนี้ก็สามารถมาฟาร์มเอาเงิน แล้วก็เอาหลอด Augment ตรงเนี้ยไปผสม แล้วก็อัพเกียร์ตัวเองก็ไม่ผิดเหมือนกันครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของตลาดกลางนะครับ หรือว่าตัวของ Personal Shop นั่นเอง ซึ่งก็จะสังเกตว่าเอาจริงๆเนี่ยมันก็มีของขายอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็คนก็ซื้อตลอดตลอดด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่เติมพรีเมียมนะครับ ก็จะสามารถใช้ Personal Shop หรือว่าเปิดร้านค้าตลาดกลางเนี่ยเป็นของตัวเองได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลาย ๆ ทางเลือกเหมือนกันนะครับ ทั้งการไปสุ่มในช็อป เอ ซี แล้วก็เอาของในนี้มาขายนะครับ ตรงนี้นะครับก็สามารถเอาของตรงนี้มาขายได้ ซึ่งเอาจริงมันก็ออกเกือบทุกชิ้นเลยนะครับ เท่าที่ดูดูมานะ จริง ๆ ลงอะไรไปก็ออกเลยครับ ถ้าสมมติมันไม่ได้แพงมากเวอร์ขนาดนั้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในหมวดของพวกชุดเกราะหรือว่าอาวุธอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถขายได้เกือบทุกชิ้นเลยนะครับ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรในเกมเนี่ย ขอแค่ให้ลงขายเนี่ยมันก็ออกทางนั้นนะครับ เอาเป็นว่าเอาราคาเนี่ยตั้งไม่เวอร์มากก็น่าจะออกเกือบทุกชิ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งในการหาเงิน ซึ่งมันก็จะไปบวกกับการฟาร์ม PSE Burst สำหรับคนมีพรีเมียมเนี่ยก็จะสบายหน่อยนะครับ เวลาเราฟาร์ม PSE Burst เสร็จเนี่ยเราก็เอาของมายัดลงตลาดก็ได้ เพราะว่าการ convert to cash หรือว่าการขายของไปเลยเนี่ยมันอาจจะได้น้อยกว่าตลาดนิดนึงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยของมันก็มีคนต้องการตลอดนะครับ อย่างพวกหลอด Augment อะไรแบบเนี้ยก็เรียกว่าขายออกตลอดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยใครมีไอเทมพวกนี้เยอะๆ หรือว่าฟาร์มเอาไว้เยอะๆเนี่ยการตัดสินใจเติมพรีเมียมเพื่อนำของมาขายในตลาดเนี่ยก็ช่วยเพิ่มเงินได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ ถ้าใครอยากได้หัวข้อไหนเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ด้านใต้ล่างวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงผมจะไปตามอ่านดูคอมเมนต์แน่นอน แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ